Facebook Pay เนี่ยมันจะหนึ่งแก้ปัญหาฝั่งร้านค้าคือลูกค้าจะสะดวกขึ้นเพิ่มอัตราการซื้ออันที่สองเมื่อกี้บอกว่าหมดปัญหาเรื่องสลิปปลอม
อืม สลิปปลอมค่ะใช่ใช่
ถ้ามี Facebook Pay ก็คือพี่ไม่ต้องจำเลขไม่ต้องรู้เลขที่บัญชีเลยหน้าที่อย่างเดียวก็คือมีเงินในบัญชีให้พอสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
minted academy นะครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุล
แล้วก็ณชาค่ะ
วันนี้ณชาชวนคุยเรื่องอะไรดี
จะมาชวนคุยเรื่องมันมีปัญหาหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เจอกันบ่อยๆเลยค่ะพี่มิ้นนั่นก็คือสลิปปลอม
อืม สลิปปลอม
ใช่
ทำทีว่าแนบสลิปโอนเงินมาแล้ว
ใช่
และไปรีทง retouch
ใช่ใช่ค่ะ
ล่าสุดเพื่อนพี่โพสต์ใน Facebook เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง
อืมฮึ
พนักงานขายของประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท สิบห้า สตางค์
อือฮึ
เป็นเศษเนาะ
ค่ะ
เขาก็โอนเงินมาแนบสลิปพนักงานก็ไม่ได้ดูเพราะว่าปัญหาของคนทำธุรกิจคือพนักงานกับเจ้าของร้านเนี่ยคนละที่กัน
อืม ใช่
พนักงานก็เห็นสลิปก็ใช่ก็เลยส่งของ
อืม
เจ้าของร้านมากระทบยอดเขาเรียกกระทบบัญชีนะมาดูงบ
ค่ะ ไม่เท่ากัน
ทำไมเงินโอนเข้ามาสิบห้าสตางค์
อืม
สองพันสี่ร้อย กว่าบาทหายไปไหน
อือฮึ
ปรากฏว่าเจ้านี้ใช้สลิปแล้วก็ใส่ตัวเลขปลอมเข้าไปคือพูดง่ายๆว่าขาดทุน
ค่ะ
สองพัน กว่าบาท
อืม
ทันทีเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วเคสพวกนี้ยิ่งขายดี
อือฮึ
ยิ่งไม่มีเวลาตรวจสอบ
อืมใช่ใช่
นะวันหนึ่งขายได้สักสิบออเดอร์ตรวจได้ร้อยออเดอร์ตรวจไงแล้วมันแก้ไงสลิปปลอม
เริ่มเริ่มยากละอืม ค่ะ จริงๆมันมีฟีเจอร์หนึ่งเนาะของ Facebook ค่ะที่ชื่อว่า Facebook Pay ค่ะพี่เมน
Facebook Pay
ใช่
คือ
มันคือระบบของ Facebook ที่ช่วยในเรื่องของการชำระเงินค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเอ่ออำนวยความสะดวกทางผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย ส่วนตัวผู้ขายเองเนี่ยก็คือหมดไปเลยปัญหาเรื่องสลิปปลอม เพราะมันก็จะมีการเชื่อมระหว่างแบงก์แต่ละแบงก์เนาะกับบัญชี Facebook
หมายความว่าพี่จะซื้อของกับณชาพี่จะซื้อปุ๊บณชาก็กดมาเรียกเก็บเงิน
ใช่
พี่กดจ่ายตรงที่ Messenger ที่ทักแชทกันเนี่ยกดจ่ายปุ๊บ
ได้เลยพอกดปุ๊บมันก็จะไปเด้งที่เอ่อ mobile banking
โดยที่เหมือนว่าอยู่ใน interface เดิม
ใช่
คือจริงๆมันก็วิ่งไปที่แอปอะแหละแต่ว่าเราไม่ต้องแบบปัญหาคือยอดเท่าไหร่นะสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลขบัญชีไม่มีปากกาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เลขบัญชีเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ศูนย์สี่สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดเราก็กดออกไปแอป
ไปดู
ท่องเลขที่บัญชีศูนย์สี่สองอะไรวะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หรือ
ปัญหาแรกของคนซื้อก็คือไม่ซื้อแล้ว
<laughs> กลับไปกลับมา
<laughs> ลืม โอนเงินผิดไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าปัญหาของการทิ้งตะกร้าจากการกลับไปกลับมา เยอะ
เยอะค่ะใช่ใช่
ถ้ามี Facebook Pay ก็คือพี่ก็ไม่ต้องจำเลขไม่ต้องรู้เลขที่บัญชีเลย
ใช่คือร้านค้าเนี่ยกดกดเขาเรียกว่าอะไรอะ
เรียกเก็บเงิน
เรียกเก็บเงินมาปุ๊บเรากดปุ๊บ
พี่กดจ่ายปุ๊บ
เด้งเข้าแอป
มันก็โผล่ขึ้นมาเลย
อืม
พร้อมกับเลขที่บัญชีร้านค้าขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
และยอดด้วย พี่ซื้อ
ใช่
สองพันเจ็ดร้อย บาท มันก็ขึ้นมา สองร้อย
ถูกต้องค่ะ
หน้าที่อย่างเดียวก็คือมีเงินในบัญชีให้พอ
ให้พอพอค่ะ
กด จ่ายปั๊บ
เรียบร้อย
แปลว่าไอ้ Facebook Pay เนี่ย มันจะหนึ่งแก้ปัญหาฝั่งร้านค้าคือลูกค้า
อืม
จะสะดวกขึ้น
ใช่ค่ะ
เพิ่มอัตราการซื้อเพราะว่าถ้าพี่เปลี่ยนแอปบ่อยๆ
อือหือ
พี่ก็ มันจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวปรึกษาภรรยา
เริ่มเหนื่อย
จริงๆมึงยังไม่แต่งงานหรอก ปรึกษาภรรยา
<laughs>
สถานะยังโสดอยู่เลย
ปรึกษาไปก่อน
ปรึกษาไปก่อน ทิ้งตะกร้า ไม่ยอมจ่ายเงิน
ใช่
อันที่สองเมื่อกี้บอกว่าหมดปัญหาเรื่องสลิปปลอม
สลิปปลอมค่ะ เพราะว่าพอหลังจากที่โอนแล้วใช่ป่ะคะปกติเนี่ยพอโอนแล้วอ่ะเราจะต้องทำไงคะเราจะต้อง
อืม
เอ่อเปิดเข้า inbox เนาะแล้วก็ค่อยๆส่งสลิปแล้วก็บอกอันนั้นนี้รายละเอียดให้กับร้านค้า
แชร์สลิป
ใช่
แชร์ผิดคนอีก เคยเคยแชร์ให้เพื่อน
ใช่ ส่งผิดสลิป
เพื่อนถามทำไม เอ้า โอนผิดแม่ค้า
<laughs>
คือปัญหาเราบางทีเราทักกันใน Facebook ไปคุยกันใน ไลน์
ใช
แล้วเราก็บอกว่า
่
เหมือนเหมือนพี่แจ๊สชวนชื่นน่ะ เดี๋ยวเจอกัน ทักไป เดี๋ยวเจอกัน จำไม่ได้แล้วอะทักไปหลายคน แล้วก็ต้องมานั่งไล่กันใหม่งั้นโอกาสเสียลูกค้า
ใช่
เสียโอกาสในการขายสูง
สูง
แล้วก็ต้องแชร์สลิป
อืม
คือพูดง่ายๆโอนเงินเสร็จแชร์สลิป
ต้องส่งสลิปอีกซึ่งตัว Facebook Pay อะค่ะพี่มิ้นเราไม่ต้องส่งสลิปเลยคนซื้อเนี่ยไม่ต้องส่งสลิปเองเพราะว่า
ไม่ต้องส่ง แล้วร้านค้ารู้ได้ไง
ใช่ ร้านค้ารู้เพราะว่าไอตัวสลิปอะค่ะหลังจากที่โอนเสร็จแล้วอะสลิปอะมันจะเด้งเข้าระบบของ Facebook เลย
ซึ่งอยู่ใน inbox ของเพจ
Inbox ใช่ ใช่
พูดง่ายๆว่าแค่คุณมีเพจ คุณมีเพจตอนนี้
ค่ะ
คุณสามารถทำธุรกรรมเชื่อมต่อกับธนาคาร โดยที่ไม่ต้องไปขอธนาคารนู่นนี่นั่น แค่เปิดบัญชี saving ธรรมดา
ใช่
สมัครบริการนี้สมัครยากไหม
อันนี้สมัครฟรีค่ะไม่ยากเลยหรือว่า
เดี๋ยวเราเอาลิงก์แปะไว้ให้ใน description ดีกว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวนัดแปะลิงก์ให้ ใช่ได้
จะได้ไปลองใช้งานกันดู ไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นการโอนโอนเงินไม่มีค่าใช้จ่าย
โอนเงิน การสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายการโอนเงินไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าธรรมเนียม ใช่
แล้ว Facebook Pay รับรับบัตรเครดิตได้ไหม
รับได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีเอ่อเปอร์เซ็นต์ของบัตรเครดิตเนาะซึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็จะอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเอาจริงๆ เนื่องจากว่าบริษัทเราเขียนระบบเชื่อมกับ
อืม
บัตรเครดิตหลายที่เนาะ
ค่ะ
สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่สูง
น้อยมากอือฮึใช่
นะครับถ้าเทียบกับเวลาเราเขียนระบบ payment ทำ e บริษัทผมทำ e-commerce เนาะทำ e-commerce ปกติเชื่อมกับแบงค์เนี่ยก็สาม
ค่ะ
up
อืม
นี่คือไม่ต้องติดต่อแบงค์ติดต่อ Facebook ได้ได้ rate สองกว่ากว่า
เรทดีด้วย
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขายของหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายให้ transaction เนี้ยสองบาทหกสิบสตางค์สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ถือว่าคุ้มนะ
สองบาท ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แค่ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นหนึ่งรายสิบรายสั่งซื้อมาสามรายทิ้งรายทิ้ง ตะกร้าเราไปเจ็ด
อืม
ได้กลับมาหนึ่งคุ้มแล้ว
ก็คุ้มแล้วใช่ค่ะพี่มิน
อืม อะไรอีกที่เป็น ข้อดีมันปิดการขายได้ง่ายขึ้นหมดปัญหาสลิปปลอมไม่มีค่าธรรมเนียมการโอน
อือหือ อือหือ
รับบัตรเครดิต
อือหือ
แล้วอะไรอีก
มาฝั่งของผู้ซื้อบ้างไหมคะ
ผู้ซื้อข้อห้า
อันเนี้ยดีมากเลยคืออ่าฝั่งผู้ซื้อค่ะสามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
รับรองความปลอดภัยเหรอเขาเรียกว่ารับรองความปลอดภัยป่ะ
ใช่รับรองความปลอดภัยเป็นการคุ้มครองการซื้อดีกว่าเรียกอย่างเงี้ย
คุ้มครอง
ใช่ค่ะ
เหมือน Facebook ทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค
อืม
คุ้มครองยังไง
เราคือถ้าถ้าสมมตินัดเป็นผู้ซื้อใช่ป่ะคะแล้วแบบเอ้ยสินค้านี้มันไม่ถูกต้องนี่มันผิดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถกดคืนเงินได้
หมายว่าถ้าสินค้าไม่ตรงปก
ใน ใช่ไม่ตรงปกมีเอ่อปัญหาแบบสินค้าไม่ตรงปกสินค้าชำรุดสินค้าส่งผิดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถกดคืนเงินได้ด้วย
เหมือนเราให้ Facebook เป็นคนกลาง
ใช่
อ่าอ่าคล้ายๆกันกับพี่เคยเจออย่างนี้แล้วกันนะเคยทำพอดแคสต์ไปซื้อของจากจีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างสวยหรูเลยเครื่องปรินต้งปรินเตอร์อะไรไม่รู้หลอกเราหลอกดาว
อ๋อนัดจำได้นัดจำได้ที่มันเป็นแบบปริ้นแบบสวยๆเลยอย่างนี้
เออมันเกือบพันมั้ง แล้วเราก็ ดีใจ จะซื้อสองอันก็ว่าเอาซื้อตัวเดียวก่อนนะเครื่องปริ้นมือถือปรากฏว่าส่งไปรษณีย์มาปุ๊บเนี่ยเป็น เป็นเหมือนตายางบ้านเรา ซึ่งพี่ก็ไปเถียงกับภรรยาว่าเขาส่งผิด
ค่ะ
แต่ว่าพอติดต่อไปปุ๊บเขาไม่ตอบ
อืมหายไปเลย
เขาไม่ตอบดาวเขาหลอกดาว แล้วเราจ่ายเงินผ่านตอนนั้นจ่ายระบบผ่านของต่างประเทศอีกเจ้าหนึ่ง
ค่ะ
ตัดเงินไปแล้วด้วยนะ
อือหือ
แล้วพี่ก็บอกเฮ้ยไม่ได้เขาหลอก
อือหือ
ซึ่งเราก็ถ่ายรูปกลับไปทำเรื่องกันอยู่
ค่ะ พักใหญ่เลยใช่ไหมคะ
น่าจะสักเดือนหนึ่งอ่ะพอดีว่าติดช่วงโควิดตอนต้นๆประเทศจีนปิดประเทศตอนหลังได้เงินคืน
อืม อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยของเนี่ยเราถ่ายรูปไปให้เนี่ยเขาบอกให้เราส่งของคืน ค่าส่งของคืนประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
แพงกว่าไอ้ค่านี่เราเราบอกว่าเราไม่ส่งมันให้เรามาแท่งพลาสติกสามอัน
ที่ซื้อมา <laughs> ค่ะ
เราไม่ส่งคืนแล้วเราก็ได้เงินคืนหมดแต่ว่าถ้าคุณซื้อขายกันเอง
อือหือ อือหือ
อันนี้คือข้อดี ข้อหนึ่งเลยเวลามีคนกลางไม่ว่าจะเป็น
อืมใช่ใช่
Marketplace อะไรก็ตามแต่พอมีคนกลางปุ๊บเนี่ยบางทีมันไม่ต้องไกล่เกลี่ยก็คือ
อือหือ
ถ้า ร้านค้างองแงหลอกผู้บริโภค Facebook ก็อาจจะลงโทษ
ใช่
ลงโทษก็คืองั้นฟังก์ชันนี้คุณอาจจะไม่ได้ใช้
คนอืมใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook คุณต้องเคารพ กฎกติกา
กดของเขาใช่ค่ะ
มารยาท
อืม
เนาะสะดวกปลอดภัย
อืม
คุ้มครองด้วยคุ้มปลอดภัยนี่คือไม่มีสลิปปลอมฝั่งร้านค้า
ใช่ค่ะ
ฝั่งผู้บริโภคก็ถ้ามีปัญหาก็แจ้งได้
ใช่ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยค่ะพี่เมนสำหรับการคุ้มครอง
คุ้มครอง
ใช่อย่างเช่นพวกอาหารอะไรเงี้ยหรือว่า
อาหาร
บริการที่ที่ซื้อแล้วมันไม่สามารถคืนได้เนาะ
บริการ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวเส
ใช่
สั่งมาปุ๊บสั่งอาบังฮาซันเลยกุ้งแห้งมาถึงปุ๊บกิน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 ไปครึ่งถุงไม่อร่อย
ชิมนิด อุ๊ย คืน ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
คืนมันก็ ผิดจรรยาบรรณเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแบบซื้อแพ็กเกจสปา
อือหือ
แล้วก็บอกว่าไปนวดแล้วไม่สบายใจขอคืนเงินไม่ได้
อืม อันนี้ไม่ได้
งั้นอาหารและบริการนี้หลักๆเลยว่า เขาคุ้มครองแต่เขาคืนไม่ได้นะ
อือฮึ
งั้นคุณต้องคิดให้ดีก่อนที่จะซื้อ แต่ถ้าเป็นของแบบ
ใช่ค่ะ
จับต้องได้เป็นหนังสือ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันก็ตามหลักการทั่วๆไปนะ ไม่ใช่แบบหนังสือมาปุ๊บขีดเส้นเสร็จเสร็จปุ๊บอ่านไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้
ไม่ได้สินค้าเขาก็ต้องไม่ชำรุดเนาะ
ในสภาพเดิม
อืมใช่ค่ะ
โจทย์คือในสภาพเดิม
ใช่
ทีนี้ถ้ามันดีขนาดนี้การสมัคร
อือฮึ
บริษัทเรียกว่านิติบุคคลกับคนธรรมดาสมัครได้ทั้งคู่ไหมหรือว่าต้องบริษัทอย่างเดียว
ค่ะ สมัครได้ทั้งคู่ค่ะได้ทั้งนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดาเลยแต่ว่าการสมัครเนี่ยชื่อของคนที่สมัครหรือว่าชื่อบริษัทที่สมัครเนี่ยจะต้องมีชื่อตรงกับบัญชี
เลขที่บัญชีอ่า
แบงก์เลขที่บัญชีค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราแบบสมัครคืออุกฤษคนรับเงินนัชชา
นะชาอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อ๋ออย่างนี้ไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ
แปลว่าคนธรรมดาก็ไม่ต้องเปิดบริษัทเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของในเพจก็รับเงินผ่าน
อืม
Facebook Pay ได้
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นบริษัทก็ต้องเป็นบัญชีบริษัท
ใช่
ตอนที่เลือกจะสมัคร Facebook Pay เลือกก่อนว่าจะมาสายบริษัทหรือบุคคลธรรมดา
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
ซึ่งสายบริษัทเราก็เคยอัดพอดแคสต์ในตอนเรื่องของการเสียภาษีกับกับคุณเต้ย Activo เอาไว้เนาะบางครั้งบางคนบอกขายของออนไลน์ไม่ต้องเสียภาษีหรอกเสียเถอะครับนะภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนนะถ้าคุณเปิดในรูปบริษัทคุณก็ทำให้บัญชีเป็น
อืม ใช่ใช่ใช่
saving บัญชีออมทรัพย์ของบริษัท
อือฮึค่ะ
จะได้ถูกต้องแล้วมันมีเงื่อนไขไหมว่าสินค้าวงเงินเท่าไหร่เราขายของผ่าน Facebook Pay ได้พี่ขายขายรถเบนซ์ได้ไหมขายคอนโด
อืมถ้าเกิดเป็นแบบว่าสินค้าราคาขนาดนั้นนะอาจจะยังขายไม่ได้พี่มินเพราะว่าเขาจำกัดการชำระเงินนะหมายถึงว่าผู้ซื้อเนี่ยสามารถโอนให้เอ่อร้านค้าเนี่ยได้วงเงินแค่สองหมื่น
ต่อหนึ่ง transaction
ต่อหนึ่ง transaction ใช่
คอร์สออนไลน์เราได้หมด
ใช่
พอจัดเป็นแพ็คปุ๊บไม่ได้
เริ่มไม่ได้ละ
งั้นเราก็ต้องจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อะไรอย่างนี้ได้
อ่าอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้ค่ะ
แล้วมีวงเงินอีกไหมว่าหนึ่ง สองหมื่นบาทแล้วทั้งวันเลยขายของห้ามเกินเท่าไหร่ไหมมีความเสี่ยงอะไรไหม
มันจะมีของฝั่งร้านค้าค่ะพี่มินที่ตอนหนึ่งเดือนอ่ะเขารับเงินได้ไม่เกินสามแสนบาท
สามแสนเอง
ใช่
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายของเป็นล้าน
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีแบบระดับเนาะหมายถึงว่าพอพอวงเงินประมาณนี้ใช่ไหมคะได้เท่านี้แล้วระยะเวลาหนึ่ง Facebook มาตรวจสอบแล้วเออโอเคคุณน่าเชื่อถือหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการเพิ่ม
ช่วงเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นมันก็เหมือนกับไอ้
ใช่ช่วงเริ่มต้น
credit limit ในใน
อืมใช่ค่ะ
Facebook Ad ช่วงเริ่มต้นเขาให้คุณ
สามแสน
ทำไมต้อง สามแสนเพราะเผื่อว่าคุณขายของหลอกผู้บริโภคเสร็จปุ๊บคุณปิดร้านไม่ใช่ร้านด้วยเป็นคนธรรมดาหลอกเสร็จไปเลย
อืม ใช่ค่ะ
Facebook ก็จะคุมความเสียหายต่อหนึ่งรายอยู่ที่ สามแสนแต่ถ้าคุณขายดีสินค้าคุณดี
อืม อือหือ
ลูกค้าซื้อแล้วไม่มีการร้องเรียนเขาก็จะเพิ่มเครดิต
อือหือ ใช่
สามแสน สี่แสนห้าแสน
ค่อยๆเพิ่ม
แปลว่าคนที่ใช้ Facebook Pay เนี่ยจะเหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง
ใช่ค่ะใช่เลย
ถ้ามีเว็บไซต์อยู่แล้วแบบปีหนึ่งขายสองร้อยล้านอาจจะไม่เหมาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณขายของ เรียกว่าเขาเรียกว่า C-commerce
อืม
Conversational Commerce Chat Commerce เนี่ยแหละ
ใช่ ค่ะ
บางที คุยกันใน Facebook ไปจบกันใน ไลน์ กลับมา Facebook อย่างนี้เหมาะ
อือหือ
คือคุณจะไป ไลน์ คุณก็มีอะไร ไลน์ Chat ไลน์ โอเอเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ใน Facebook ข้อดี
อือหือ
ข้อดีที่ผมย้ำเสมอเนาะ
ค่ะ
คนที่ ข้อดีที่พี่ย้ำเสมอ คือคนที่ซื้อของใน
ค่ะ
Facebook เนี่ย คุณเห็นรูปร่างหน้าตาเขา คุณแอบจะแบบคลิกไปดูโปรไฟล์เขา คุณรู้สถานะเขา
ใช่ใช่
เขาอยู่อุดรเป็นโสด
อือหือ
ดังนั้นคุณมีข้อมูลลูกค้า
ค่ะ
ตัวเป็นๆ
ใช
คือของใน
่
ไลน์ เนี่ยไม่ได้ว่า ไลน์ ไม่ดีนะแต่บางทีใน
อือหือ
ไลน์ เนี่ยเราเห็นแบบ คือนัชชาอย่างเงี้ย
รูปกระต่าย
ชื่อในไลน์ ชื่อแบบ N จุด เราไม่รู้ว่า
ใช่ใช่พี่มิ้น
เรียนคุณ
อะไรดีใช่ค่ะใช่
อะไรเออ เรียนคุณอะไร ซึ่ง Facebook คนส่วนใหญ่ เอาคนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะใช้ชื่อ
อือหือ
ไม่ชื่อเล่นก็ชื่อจริง
ชื่อจริงใช่ค่ะ
มันจะไม่ใช่แบบสมัยก่อนแบบมั่นใจคนไทยอะไรไม่ใช่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่างนี้รู้ว่าไม่ใช่ตัวตน
อือหือค่ะ
โดยรวมแล้วฟังดูเนี่ยไม่มีข้อเสียเลย ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจไซส์เล็กกับไซส์กลางนะ
อืม ค่ะ
คุณอยากจะเริ่มต้นสมัครก็ฟรี รับบัตรเครดิตก็ได้
ใช่
ค่าธรรมเนียมก็น้อย
ใช่
หมดปัญหาเรื่องสลิปปลอม ลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องทิ้งตะกร้า
ใช่ค่ะ
และถ้ามีปัญหาในฝั่งร้านค้า
อืม
คือเรายิง ad Facebook กัน ผู้ประกอบการชอบมาปรึกษา พี่ส่งเรื่องไปแล้ว Facebook ไม่ได้ตอบ คิวเขาเยอะ
อือหือ
ad ไม่ผ่าน พี่ผมก็จะพี่ก็สอน
อือหือ
Facebook เปรียบเสมือนหุ่นยนต์ เพราะว่าจำนวนคนเขาไม่พอ
ใช่ค่ะ
และไอ้ Facebook Pay เนี่ย ถ้ามีปัญหาทำไง
ถ้ามีปัญหาค่ะสำหรับ Facebook Pay เนี่ยเขาจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรทีม support support ตลอดซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาเรียกว่า เค จี พี หรือว่า Kasikorn Global Payment
แบบว่ามีเบอร์โทรศัพท์
ใช่โทรได้ใช่ค่ะ
โทรไปคุยกับเขาได้ หรือว่ามีลิงก์ เดี๋ยวเราให้ลิงก์ไว้ด้วย อยากจะเข้าไปอ่านคำถามเพิ่มเติมได้
ใช่ได้ได้ค่ะ ใช่
ถ้าคุณ set up ยังไม่เป็นจริงๆ โทรไปเลย
ใช่ค่ะติดต่อได้
หวังว่า Facebook Pay เนี่ยจะมาช่วยยกระดับนะ
อือหือ
ทำให้ C-commerce ไอ้ Chat Commerce ของประเทศไทยเนี่ย เริ่มกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง ซึ่งจริงๆช่วงโควิดเนี่ย
อืม
คนซื้อของออนไลน์กันเยอะมาก
เยอะใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็หลายคนยังไม่รู้จริงๆ คือเรื่อง Facebook Pay เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
ใช่ค่ะใช่
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนขายของออนไลน์ที่ไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้
อือหือ อืม
แล้วมันฟรี
อือหือ
คุณไม่ต้องรับบัตรเครดิตก็ได้ คุณรับโอนเงินก็ได้ มันไม่เห็นมีอะไรจะเสียเลย
ใช่
รู้อย่างนี้แล้วอย่ารอช้า
อือหือ
ไปสมัครเดี๋ยวเราให้ลิงก์ไว้
ใช่ค่ะได้ได้
ให้ไปสมัครกันได้ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำให้ผู้ประกอบการออนไลน์ขายของออนไลน์ หมดความกังวลเรื่องสลิปปลอมอีกต่อไปนะครับ
เรื่องสลิปปลอมใช่ค่ะ
ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์
กดไลค์ค่ะกดไลค์กดแชร์
ถ้าคุณถูกใจ
กดแชร์ค่ะ
อืม แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
ใช่กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอให้ยอด subscribe เราเติบโตวันเติบโตคืนด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมกับณชาขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ